สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
ลูกชาวนาเกษตร Chanel เด้อครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งสวนผักข้างบ้านงามๆเลยครับ ปลูกแบกไว้ขายนำได้กินนำนะครับพี่น้อง หลังจากบ่ได้ลงคลิปมาประมาณครึ่งเดือนแล้วครับ มื้อนี้สิพาไปเบิ่งผักงามๆเลยครับ เป็นสวนของคุณยาย
ด้วน
ยายด้วน
โพธิ์ทอง
โพธิ์ทองนะครับพี่น้อง สถานที่ก็สิอยู่บ้านหนองระฆัง หมู่
หมู่ 8
หมู่ 8 ตำบลหนองระฆัง อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์นะครับพี่น้อง นี่ครับ จะมีผักผสมผสานหลายๆอย่างเลยครับ นี่พี่น้อง แล้วก็มีดอกไม้ประดับรอบบ้านนำครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นไม้ประดับ ดอกไม้ประดับสวยงามๆเลยครับพี่น้อง นี่จะพาไปพบกับเจ้าของเพิ่นเลยครับ กำลังนั่งพิงแดดอยู่ครับยาย สวัสดีครับผม อันยายเฮ็ดสวนมาได้จักปีแล้วครับ
ประมาณ 3-4 ปีแล้ว
โอ้ ปลูกไว้รอบบ้านเลยเนาะครับเนาะ
จ้า ปลูกรอบบ้าน
โอ้
บักม่วงก็มีนั่น
บักม่วงก็มีเนาะ
ม่วงก็มี
กำลังหน่วยเต็มเลยนั่นบักม่วง
รอบๆบ้านแล้วมีแต่ผักหมดเลยเนาะครับเนาะนี่
จ้า
โอ้ย บักม่วงคือดกแฮงแท้ เป็นบักม่วงอิหยังครับยาย
น้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้เนาะ
จ้า น้ำดอกไม้
โอ้ย กำลังออกดอก เต็มเลยครับนี่พี่น้อง นี่ครับ ขอบๆก็สิมีผักสะระแหน่ โอ้ หลายๆอย่างเลยครับ อันสวนทางพุ้นยายปลูกอิหยังไว้เนี่ยครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนะครับ
ผักชี ต้นหอม กวางตุ้ง
บ่ อันนี้อิหยัง อันนี้เขาเอิ้นอิหยังเกาะ
ผักขะแยง
ผักขะแยงเลยเนาะ
ผักขะแยง
โอ้ นี่เนาะ
ภาษาส่วยเขาเอิ้นปลาอ้อม
ปลาอ้อมเนาะยายเนาะ
ปลาอ้อม
ทางนี้ก็จะเป็นกล้วยบ่ครับยาย
กล้วย บักฟัก
บักฟัก
บักฟักก็มี
บักฟักพันธุ์อันใดยาย นี่คือหน่วยใหญ่คัก
พันธุ์เอามาจากศรีสะเกษ บักบวบยาว
บักบวบยาว โอ้ พุ้นนะ โอ้ เบิ่งเด้อครับพี่น้องนี่ เบิ่ง
ทั้งบักบวบ ทั้ง
บักฟัก
บักฟัก หน่วยมันใหญ่ยาว บักบวบ
โอ้ เนาะ
เบิ่ง
โอ้ บักบวบก็เป็นอันพันธุ์ยาวกันเนาะครับ
พันธุ์ยาว
ประมาณ 70 เซนได้เนาะยายเนาะ
จ้า
โอ้
ประมาณนั้นล่ะ
ยายปลูกจังซี่ก็ได้กินหมดปีหมด
ได้กิน อันนี้ตลอด
บ่
มีน้ำหดได้กินตลอด บักนาวก็มีนำสวน
บักนาวก็มีนำสวนเนาะครับ
จ้า มีทุกอย่าง
อู้ นี่เด้อครับพี่น้อง ผักเรางามแฮงนะครับ นี่ก็จะเป็นอีหยังวะยาย
กวางตุ้ง กวางตุ้ง
กวางตุ้งเนาะ
จ้า นี่
ทางผมก็จะเป็นกระเทียมเนาะครับเนาะ
จ้า กระเทียม ผักชี
ผักชี
สลัด
สลัด อันนั้นหอมอิหยัง หอมดอกบ่
หอมแบง หอมแบงหอมแบง
หอมแบง อ๋อ
ใกล้ๆ ว่ะ
หอมแบง หอมแบง
รอบๆ สวนเราก็สิปลูก
ทุกอย่าง
มีอันอิหยัง บักสีดา
ฝรั่ง
ฝรั่ง ฝรั่งเนาะ ยายเนาะ
บักสีดา
โอ้ นี่
ยังมีหมด
นี่บักนาวก็มีนะครับเนาะ บักนาวบ้านบ่ครับยายนี่
นี่บักนาวบ้านต้นนี้
บ่
นี่บักนาวบ้าน อันนี้แป้นพิจิตรนี่
โอ้ อันนี้ก็จะเป็นแป้นพิจิตรเนาะครับเนาะ
จ้ะ อันนี้แป้นพิจิตรนี่ นี่ไง
มีแต่หน่วยดกๆ เลยเนาะ
นี่ เบิ่งหน่วยมัน
อุ้ย หน่วยใหญ่ใหญ่ๆ เลย
ทุเรียนก็มี
แล้วทางพี้ก็งามนี่
ต้นทุเรียนก็มี
เบิ่งทางพี้
โอ้ย รอบๆ สวนแล้วก็สิ โอ้ นี่เด้หน่วยใหญ่ๆ เลยเนาะยายเนาะ
นี่ นี่ เอาเบิ่ง โอ้ หน่วยงามๆ สมบูรณ์ หน่วยมันงาม
เอาไว้กินในครัวเรือนหรือว่า
จ้า มีคนมาซื้อก็ขาย
ขาย
จ้า นี่ อันนี้มันมีบักนาวบ้าน อันนี้ นี่ ดกคือกัน
บักนาวบ้านก็ดกคือกันเนี่ยยายเนาะ
จ้า นาวบ้านก็ดก
ใส่ปุ๋ยแบบใดยาย
ใส่ปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้งัวขี้ควายธรรมดาเฮานี่บ่ครับ
ขี้งัวขี้ควายธรรมดา
โอ้
บ่เคยฉีดยา
เนาะ
บ่ฉีดยา ปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษหมดเลยเนาะครับเนาะ
ปลอดสารพิษหมด
โอ้ สุดยอดเลย
เพราะว่ามันกินในครัวเรือน
แม่นครับ
อันนี้ต้นทุเรียนก็ปลูก
ทุเรียนก็ปลูกเลยเด้อครับนี่พี่น้อง นี่
ทุเรียนก็ปลูก
ปลูกได้จักเดือนแล้วครับนี่
นี่เพิ่ง
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งนี่แหละ
เออ
นี่ครับ ทุเรียนงามๆ เลยครับนี่ อันนั้นก็จะเป็นบักพริก บักเขือเทศผสมผสานกันไปเนาะครับเนาะ
ครับ
ผสมผสานหลายอย่าง
เป็นสวนผักข้างบ้านที่สุดยอดอีหลีเด้อครับพี่น้อง
มีพลู
อันนี้ก็จะเป็นพลูเนาะครับเนาะ
พลูก็ปลูก
นี่ปลาน้ำหอม
โอ้ อันนี้เพาะไว้บ่ครับตานี่
เพาะไว้ เพาะไว้ เพาะน้ำหอมไว้
เออ
เพาะไว้
ทุเรียนปลูกวางปีกาย
ตัวนี้ปลูก
โอ้ ทุเรียนบ่ครับ
ครับ
ปีหนึ่งบ่ครับ
แต่ปีหนึ่งตัวนี้
โอ้ มันปงแตกออกแล้วตัวนี้เนาะ
กำลังแตกแหนง ตัวนี้ปลูกได้ปีหนึ่งแล้ว
เราปลูกทุเรียนได้งามอีหลี
ได้ปีหนึ่ง
มันคือใบมันเขียวดีแท้เนาะตาเนาะ
งาม
ปุ๋ยคอกหมดเลยว่ายาย
ฟาดโก ฉีดฟาดโก
ฉีดฟาดโกที่นี่
ฉีดฟาดโก
นี่นะครับพี่น้องเด้อ อันนี้ก็จะเป็นผักอีหยัง
ผักแป้น เขาเอิ้นผักแป้น ภาษาไทยเขาเรียกผักหยัง ผักแป้นเลย
มันไว้ใส่ผัดไทยนั่นบ่
แม่น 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 เอาไว้ใส่ผัดไทยนี่
ผักแป้นก็มีเด้อครับ นี่
ผักแป้น ไว้ใส่
มีครบทุกอย่างเลย
หอมเทศ
เป็นข้างบ้านที่มีทุกอย่าง ปลูกไว้กินไว้
นั่นบักพริก
กินมีคนซื้อก็ขาย
มีคนซื้อก็ขายเนาะครับยายเนาะ
จ้า ไอ้บักพริกต้นเดียวเบิ่งว่ากินบ่ อันนี้บ่หวานบ่ไหว พริกต้นเดียวนี่
โอ้เนาะ ดกแฮงครับ ดกพริกเด้อครับพี่น้องเบิ่ง
ทุเรียนต้นหนึ่ง
แบบปลอดสารเลยแม่นบ่ครับ
ปลอดสารเลย บ่ฉีดยา ปลอดสารพิษ
นี่ก็ปลูกพร้อมกันกับต้นนั่นแหละ
โอ้ นี่ก็ทุเรียนอีกต้นหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น 1 ปีกว่า
ปีกว่าๆแหละตัวนี้ เพราะว่ามันได้แตกแหนงออกแล้ว มันออกกิ่งมัน
ผักชีจีน
เบิ่งว่ามันบ่ใส่ยา เบิ่งมันเน่าอะ
มันสิเน่าแน่จะหน่อยเนาะ
เน่าติ มันบ่ใส่ยาเด้ บ่ใส่สารพิษ
กินบ่ทัน
ครับ ทางพุ้นก็สิเป็นบักหุ่ง
บักหุ่ง ผักชี ต้นหอม
ครับ
โหระพาอยู่ทางพุ้น
โหระพาก็มี มีครบทุกอย่างเลยเนาะครับเนาะ
มีครบ
นี่นะครับพี่น้อง
คันต้มไก่นี่บ่ต้องไปตลาดเลย
บ่
ต้มไก่บ่ต้องไปตลาด ซื้อเอาข้างบ้านเลยครับ
เอาในข้างบ้านเลย
นี่ครับ
เพราะว่าโหระพา นี่ก็จะเป็น ตู้ไทยยังมันมีหมดน่ะนะ
มีหมดทุกอย่างเลย
มันมีหมดทุกอย่าง
ครับ
ซื้อแต่ผงชูรสกับเกลือ ตัวเฮ็ดบ่เป็น
แล้วก็หมู
กับหมูแค่นั้นแหละ
หมูป่า
กบเขียดก็เยี่ยงกินเอง
แม่นบ่ครับยาย
เยี่ยงกินเอง เยี่ยงไว้ได้ประมาณโลหนึ่งอยู่นะ
บ่ ยายไปเยี่ยงกลางคืนบ่ครับ
ไปเยี่ยงกลางคืน
กบบ่หรือเขียด
กบ กบ
อ๋อ
ทั้งกบทั้งเขียดแล้วนะ
อ๋อ ไปเปิดเอาบ่
บ่เปิดแล้ว ไปส่องกลางคืน ส่องเลาะแถวน้ำ
อ๋อ บกๆ แต่มันมีน้ำน้อยๆ
แถวมีน้ำน้อย
ครับ
แถวมีน้ำน้อยๆเลย
นี่ครับ อยู่อย่างแบบพอเพียงนะครับพี่น้อง
หาเฮ็ด
ผู้ใดสนใจเฮ็ดแปลงผักแปลงหยังกะค่อยๆเฮ็ดทีละน้อยแม่นบ่ครับยาย
เฮ็ดทีละน้อย ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆทีละน้อย มีพื้นที่น้อยๆก็เฮ็ดน้อยๆแต่อย่างละน้อย
เฮ็ดน้อยๆ
อย่างละน้อย
อย่างละน้อยเนาะครับเนาะ
ใส่กระถางก็ได้
บ่ได้
ใส่กระถางก็ได้
ถ้าบ่มีพื้นที่ก็ใส่กระถางใส่หลุมรถจังซี่เรียงกัน
ครับ
ถ้าบ่มีพื้นที่
เฮ็ดไปเห็นมันงามจังซี่ก็มีความสุขนี่เนาะครับเนาะ
จ้า
ได้เห็น
ได้เห็น
ได้ผักเจ้าของเฮ็ด ปลูกเองกินเอง แบบปลอดสารเนาะครับเนาะ
ปลอดสารพิษ อันนี้ผักกาดขาวกำลังขึ้น
ครับ อันนี้ยายก็ปลูกหมดปีเลยแม่นบ่ครับ
ปลูกหมดปี ปลูกตลอดเลย หน้าฮ้อนก็มันมีสแลมคลุมแล้ว
อ๋อ แม่นครับ
หน้าฮ้อนนี่มันสิใส่สแลมคลุม มันสิบ่โสนแดด มันสิบ่ตายนะ
แม่นครับ นี่สลัดงามแฮงเนาะครับเนาะ
งาม
แม่นพอเก็บแล้วบ่ครับยาย
เก็บกินเรื่อยๆ มันหนา
บ่
เก็บกินเรื่อยๆ เก็บกินตลอด
นี่เลยครับพี่น้อง นี่ อันนี้ก็จะเป็นหอมแบง
หอมแบง
ต้นหอมดอกคือใหญ่แฮงเนาะ
อันนั้นหอมแบงน่ะนะ แบงนี่จะเอาออกขยายอยู่
ที่ปลูกก็สิใส่ปุ๋ยคอกหมดเลยแม่นบ่ครับยาย
ใส่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอก
ระบบน้ำเด้ครับยาย ก็ให้ยามเช้าหรือยามแลง
เช้า ทั้งเช้าทั้งแลง
ทั้งเช้าทั้งแลงเนาะ
ถ้ามันซุ่มแฮงก็ให้เวลาเดียว เบิ่งสลัดงาม
สลัดงามๆเลยเนาะครับยายเนาะ
งาม
อู้
กรอบดีซั่นเด้
กำลังกรอบเลยนี่ผมว่า
กำลังกรอบ
ถ้าพุ้นก็จะเป็นบักหุ่ง
เออ
ครับ
เอาไปกินว่าสลัด ผักชีมีบ่
บ่
นี่สลัด
บ่อยากยาย ครับ
กวางตุ้งมัน กวางตุ้งมันหนา ตัดออกขายครึ่งหนึ่ง
ก็ได้ขายนำได้กินนำเนาะยายเนาะ
จ้ะ ขายนำกินนำ กินก็มันกินบ่ทัน เอาไปขายนำ ตัดออกขายครึ่งหนานน่ะ
ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคุณยาย
ยายล้วน
ยายล้วน
โพทอง
โพทอง
โอ
โอทองเนาะครับเนาะ
โอทอง บ่แม่นโพทอง
ครับผม
โอทอง
ที่ให้ อันได้เบิ่งสวนงามๆนะครับพี่น้อง เป็นสวนผักข้างบ้านที่ว่าได้สมบูรณ์แบบอีหลีนะครับ ปลูกไว้กินตลอดทั้งปีนะครับพี่น้องนี่ ได้กินนำได้ขายนำแบบปลอดสารเลย
ปลอดสาร
เป็นดีต่อสุขภาพร่างกายนำครับผม สำหรับวันนี้ลูกชาวนาเกษตร Chanel ก็ขอขอบคุณครับคุณยาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
จ้า